ครับที่เสียสละเวลาอันมีค่า มาร่วมงานวันสำคัญ ของพี่น้องชาวเลิงแสน ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันแรกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ามาชมพวกเราสาวน้อยเพชรแพงขอท่านจงมีความสุขทุกท่านครับ พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าแพ้ผืนผ้า ไหมท่อไล่มัดมี สีเลืองเหลือง งามคักผืนแท้ มีทั้งส้มสีพื้น ดักแก่อ่อนแก่ ของลำเพิ่น ชมพู่โคตรสวย กับแสดงสาว นี้ งานเพลงใหม่ล่าสุดของนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยจากจังหวัดอุบลราชธานี อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บอกว่าโอนเด้อ คือแล้วหลังของชาวบ้านเราไม่กล่าวได้ พอผ้าไหมที่ลายสบายเห็นวันนี้ เฝ้าแต่รอวันคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าจนคนในใจ โลกนี้ ลมหายใจที่เราไกลจนป่านนี้ ก็เพราะที่ดวงใจนั้นประจำใจ เปิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน ความรักนั้นที่จะได้ ความงามที่ต้องหัวใจ แผลสบายยังชุ่มไหม ด้วยรอยน้ำตา โอ้โอ้ โอ้ ละนา ออกแอมปานแดงสวัสดีพี่น้องค่ะ เอาลูกบอลน้ำกันด้วยค่ะ ฟ้าใต้ฟ้า เดียวกัน ความรักนั้นยิ่งกว่าใด ตอนน้ำที่ต้องหัวใจ และสมัยยังชุ่มช่ำไป ด้วยรอยน้ำตา มีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่มองประโมงยาม จะเป็นหรือตายขอให้คนดีจงกลับมา รู้ไหมเขาทอผ้าไหมคนนี้ รอ รู้ไหมเขาทอผ้าไหม คนนี้ รอ
เอามองไม่เห็นเหนียวไม่เห็นต้องเอามือ ไอ้ไฟ เอามือเข้าไปไป วัดเข้าไปอีก
ขอบคุณค่ะสวยมากไม่รวมฝากความพี่น้องค่ะ ขอเสียงฟังฟังดังๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พาพี่น้องไปเที่ยวงานเรื่องมาของหอยกันเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คนเกษตรวิสัย พนมไพรก็ไกลกันนานหน่อย งานแข่งเรือพนม หอย งานแข่งเรือพนมหอย เห็นคนคนไทยที่ใจอย่างอายเกิดตาม เรือลำชีสวยงาม มองที่ไทยกลางแรงมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายไปวันที่ แต่ ก็ทำใจให้ คนที่ที่ได้มันไม่มีมา ถ้าให้แพ้ลงแน่เชื่อเธอ อยากสบตาที่ไทยเขาบอกกับเธออยากสบตาที่ไทยเขาบอกกับเธอทุกครั้งเป็นเธอรู้กันนานค่อยว่า ขอบคุณรางวัลนำใจค่ะ เอาความพี่น้องพ่อ เมื่อเห็นแล้วนางอดกลั้น นางอดกลั้นมันไม่ง่ายอย่างไอ้เคยสื่อบังด้วยบังหัวเขาพอขอบฝากพี่ชายเช็ด ทำไมนุ่มที่ใครอย่าแพ้เด้อ แพ้เด้อนุ่มที่ใครอย่าแพ้เด้อ ไอ้อย่าเพลินเรื่องกับโลกแห่งทาง ไอ้อย่าเพลินเรื่องกับโลกแห่งทางร่วมแรงกับกันคนต้องเอาของ ใจละดังปักกระเทียม ใจละดังปักกระเทียมนักหลัก พี่ต้องมีขอเพียงแต่อายของอายแม่กระเทียมเอ้ยสมัยจะเป็นเรื่องของพี่ขอที่เป็นเรื่องอันเรื่องไปต้องถึง ตัว แผ่นดิน ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะจากพี่น้อง ชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้กำลังใจที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมื้อนี้ค่ะ มีความสุขลำรวยลำรวยสุขสุขคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมกับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกส่งมอบความสุขต่อพ่อ